ฮ้ยคิวตาย
ายแจ็ค
ตู้กระสุนผมหมดตู้กระสุนผมหมด
ตายตาย
มันอยู่อ่าทางเชื่อม
ถอยขึ้นไปไม่ได้
มันต้อง
ตาม
ได้ได้ได้
แจ็ค
ตาย
ตู้กระสุนผมหมดพี่
ตาย
ก่อน
ตาย ไอ้ควายกระโดดลงมาตายอย่างหัวดักวะ
พ่อกระโดดลงไปต่อหน้าต่อตา
สวัสดีครับผม Phayathon วันนี้เรามาอยู่ในเกม Escape from Tarkov กันอีกแล้วนะครับเชื่อว่าหลายคนก็ต้องประสบปัญหาเหมือนผมแน่ครับเล่นอยู่ดีๆแม่งก็หลุด ping เยอะเซิร์ฟเน่านะครับและแต่ละคนในตี้นะครับก็เล่นเซิร์ฟเดียวกันไม่ได้ครับอย่างมีบางคนเล่นสิงคโปร์ไม่ได้บางคนเล่น Korea ก็ไม่ได้บางคนเล่น Japan ก็ไม่ได้ครับแต่มีอยู่เซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับที่พวกผมเล่นด้วยกันได้หมดทุกคนครับนั่นก็คือเซิร์ฟ China ครับฟังไม่ผิดนะครับคือเซิร์ฟจีนนั่นเองนะครับคนจีนนะครับขึ้นชื่อในเรื่องการใช้โปรแกรมโกงนะครับและวันนี้นะครับผมก็จะมาลงเล่นกันที่เซิร์ฟจีนนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
เต็มเลยเต็มเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยสี่ห้าคนเลยพี่เมื่อกี้
ออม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 
โอเค
วิ่งมาแล้วเปล่า
เข้าตึกเขียว
มันมันเดินเลยกูไป ตายตาย ตายหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ล็อก ล็อกตรงกลาง ทางเชื่อมมันวิ่งมา
โอเค
วิ่งไป
ตายสอง
ต้องไปช่วยแล้วแจ็ค
อืมโอเค
เลเซอร์แจ็ค
พี่ช่วยผมหน่อย
มาเฟีย
ไปไปไปนู่นก่อนแล้วพี่
เออผมตายเฮียมันตกวอนพี่
ตาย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 โอ้ยยังไม่ทันละ มันมาเฟียตายคู่เลย
เขียวตรงตึก
กูไม่รู้ว่ามึงตัวซ้ายตัวขวาไอ้เหี้ย
นั่งอยู่ตรงเต็มเลยเนี่ย
สิบโล โอ้ย
พอแต่แม่งใส่ใส่
ตายกลางถนนเลย เฮ้ยคน
มาเฟีย
ตาย
จะแคบขวามือพี่ ไปแล้ว
โอ้ยคนยิงกู
ไม่ไม่กูยิงกูยิงแจ๊บกูแจ๊บ
เย้ยโดนแขนกู
แล้วก็ผมมันมาเนี่ย
แจ็ครถเป่าหัวกับ
โอ้โห
ไอ้เสียครับ
ไอ้นี่ก็ห่วงเกินไอ้ที่
ไม่ กูเห็นท่ามัน
แจ็คยิงข้างหลังให้หน่อยสแกปลูกซองอีกแล้วไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ย
มันขวาผมมาเอามึง
เจอปืนกลปะ
ได้แล้วได้มีปืนกลอยู่แต่ว่าต้องใส่กระสุนแป๊บนึงทำแผลก่อนสแกปลูกซอง
ตายไหม
โอ้ยแม่
ผมจะหมดแล้ว
ไปข้างหลังมาข้างหลังมา
ผมไม่เหี้ยไม่รู้เหี้ยเลย
ตายเช็คนะ จะเป็นเจซี อ๋อแล้ว
โอ้โห
โอ้ ช่วยด้วยช่วยด้วย คนคน สัตว์เอ้ย เดี๋ยว
แป๊บนึง ยัดกระสุนแป๊บนึง
แจ็คดูข้างหลังให้หน่อย ตายไหม
ตายตายแอบ
สแกนเสีย ตามใจทั้งท้องนะ
สแกปสแกปเพช่วยด้วยพี่อ้า
ตาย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 
ตามมาตามมา เหยียบปากปืนไม่
ลูกกระสุนหมดเลยเฮีย
เหยียบปักหลุด
กูตายเจ๊
โอ้ยคิวตาย
ลูกกระสุนผมหมดลูกกระสุนผมหมด
ตายตายตาย
หนึ่ง
แจ็คแจ็ค โอ้ยลูกหมด
เอาแย่ไอ้เฮีย
ไปเร็วแจ็ค แจ็คหัวกูดำไอ้เหี้ย
ตายตายตาย มีมีซ้ายมือพี่โอ้โห
วิ่งมา ตายตาย เฮ้ยมีตัวแจ็คตาย
โอ้ยไอ้เหี้ย จิ้มยาอยู่ โรคปิดแม่มึงอ่ะ
ตายโอ้ยลูกหมด
โคตรเยอะ
ตาย
ไม่น่าเลยพลทหารเสือดาวกู
สอง สองสูงอีก
แล้วนะแดกอาหารแล้ว
ผมแล้วเชื่อเลยครับแค่จุดจุดเดียวนะครับทั้ง พี เอ็ม ซี ทั้ง scav นะครับที่ผมยิงกันไปคนละเกือบยี่สิบตัวไม่รู้ว่าจะมากันทำไมเยอะแยะไม่รู้จักไปฟาร์มกันหรือไง เหรียญเมื่อกี้นะครับพวกผมก็ไม่ได้ทำ quest กันเลยครับผมก็ลงมาทำ quest ใหม่ครับแต่เหมือนโชคชะตาจะเล่นตลกนะครับเกิดมาเจอตี้ซ้ายตี้ขวาประกบข้างเลยครับ
ขวาเฮ้ยซ้ายมือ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 
ระวัง ขวามือมีพี่ขวามือหลังมีขวามือมี
นี่มานี่มานี่มานี่ เฮ้ยมันยิงกูมันยิงกูขวา
ไม่มีเรา
เอ้ยมีมีคนมีคนน้ำวนมีคนน้ำวน ตึกฟ้าตึกฟ้าตึกฟ้า
มางี้ก่อนมางี้ก่อน หลบหลบมานี่หลบมานี่มานี่ขวา
อุ้ย
ไม่ตายเฮียมันขึ้นดาราข้างล่าง เฮียมันขึ้นไปทำไมข้างบนมันทางตัน
ไปแล้วล่ะ
แจ็คเปิดห้องดิมึงเอากุญแจมาไหมอ่ะ ธนาคารเลย
ไป
อุ้ยเย้ายวนจริง เข้ามาแล้ว พวกผมก็กะจะมาหลอยตี้ที่มาฟาร์มคาบานนะครับแต่ว่าผมก็โดดเข้ามาข้างๆนะครับแต่ตี้ผมนะครับไม่มีใครโดดเข้ามาได้สักคนนะทีนี้ก็ว้าวุ่นผมแหละ
เออผมกำลังไปผมกำลัง โอ้ย
เหยียบระเบิดเหรอ
เออน่าจะ น่าจะ
ไอ้แจ็คเหยียบระเบิด
โอ้ย
ไอ้สัตว์เดินเหยียบระเบิดเรียบร้อย เลาะมา
มันต้องเลาะไปอันนี้ เลาะไปหน้ากระจกอ่ะ ขวาสุดเลยอ่ะ
ไปทางไหนวะ
ไอ้มันต้องตามเมไอ้เหี้ยสแคปมันเราเหยียบไปแล้ว สแคปมันเก็บได้
ไปต่อวะพี่
ไปหนึ่ง โอ้โหสัตว์ เอส วี ดี
เฮ้ยผมเจอแล้วไอ้เหี้ย
ตายไหม
มันอยู่อ่าทางเชื่อมอีกฝั่งหนึ่งอ่ะที่จะลงไป
ขึ้นไปขึ้นไป
หวานขึ้นไปขึ้นไปได้
มันต้อง ต้องไลฟ์สักคนหนึ่งอะผมบอกไม่ถูก
ขึ้นได้ ตายแล้วตัวหนึง
ขวาขวา
เฮียลืมมาฝ่ามาอีกเว้ย
ตายแล้วตายแล้วตัวนึง
เฮียกูลืมมาฝ่ามาว่ะ
ป่ามี ห้ามเลือดไปก่อนห้ามเลือดไปก่อน
ตายแล้วยังมีคนเดียว แล้วค่อยเข้าก็ได้ ไปก่อน ข้างหน้ามีคนนะเว้ยดันไปไม่ได้นะ
เดี๋ยวกูเล่นเครื่องรถไฟก่อน
ไปสักพักนึง
ระวังใต้ดินนะ ทางออกข้างหน้าเดี๋ยวขอพักก่อน
หลบก่อน
ไป ไปซ้าย
อีก ตายไอ้เหี้ย
ไปไปขวาไปขวา
ซ้ายสอง
ขวาขวาเลยนะ
มาไหม
ยังยังไม่เห็นยังไม่เห็นศพ
ไป ไอ้เหี้ยคิวแม่งไม่รอดเลย
บาง quest ก็ต้องรอดออกไปนะครับ บาง quest ก็ต้องเอาของออกไปส่งนะครับ แต่ว่าผมไม่เคยออกกันครบสักรอบเลยครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องลงออกมาทำอยู่เรื่อยๆนะฮะ
ดูเฮ้ยมีคน
เนี่ย
เอาออกไปช่วยออกไปช่วย
เล็งข้างบนให้อยู่เล็งข้างบนให้อยู่
อยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสอง
เลี้ยงข้างบนเลี้ยงข้างบนเลี้ยงข้างบน
ให้อยู่พี่
โอ้ยโดนโดนโดนกูโดน ข้างหลังเราข้างหลังเรา
กูตามให้
ได้ได้
ชั้นหนึ่งเนี่ย
ใช่ใช่ใช่กำลังไปขึ้นชั้นสอง
ปาระเบิด
scav scav
เห็นแล้วอยู่ชั้นสอง
กำลังไป
เฮ้ยพี่คิวไปไหนอะ
นี่นี่นี่
ช่วยผมหน่อยมันออกมา ลูกกระสุนผมจะหมดพี่
ตรงไหนวะใครใส่จีเทลอะ
อยู่ห้องในห้องไหนห้องในห้อง
อยู่นี่ห้องห้องหน้ากูเนี่ยกูเจ็บกูเจ็บตัวกูแดง
ตาย
ลูกกระสุนผมหมดลูกกระสุนผมหมด
มีตัวมีตัว
เจ็บนะ
ระเบิดแม่งไม่เข้ามันพลิกมา
ยิงออกไป
เคลียร์เคลียร์ ใครเจอแม็กห้าสี่ห้าบอกไว้เลย ลูกกระสุนนะลูกกระสุนห้าสี่ห้า
พี่กีตาร์เด้
ต้องการหนักมาก
ลำโพงมาเชลไม่มี
แล้วก็มีตรงนี้
เฮ้ยเฮียไม่ยิงไม่ไม่โดนวะพี่มันนอนยิงอยู่อะ
หัวโยกเลย
ขอยิงแม่งใหม่
มีไหม
ไม่เห็น
เอื้อ
มันไง
เรียบร้อยมีคนร้อง
บอกว่าเข้าหัวไอ้สัตว์ อ๋อนี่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 เดี๋ยวแล้ว นี่เตารีดเนี่ย
โอ้ยนี่
สีเดียวกันโตเลย
สีแม่งเยอะแล้วพี่
ใครเอากระเป๋าโยนให้มาเชลไอ้มาเชล ไอ้เฮียไอ้เฮียพูดลำโพง
มาเชลเจ๊
ลำโพงมาเชลเฮียมาเชลเลย คือละ
เฮ้ยไหนอยู่จ้า
มาแล้วมาแล้ว
ผมพาพี่คิวไปยิงนี้ก่อนนะ
เอานั่งเล่นของเด็ก ออกมาเลี้ยวซ้ายใช่ไหม
ออกตึกมาแล้วมาฝั่งตรงข้ามอ่ะพี่ มาฝั่งซ้ายอ่ะ
ไม่
ที่จะเข้า
หมายถึงว่ามึงตอนนี้มึงอยู่ไหนจะได้วิ่ง
ไปแคมป์ก่อสร้าง
ไปก่อสร้าง
เออแค่นั้นแหละ
ข้างบนมันอยู่ตรงไหนวะ
อ่านี่นี่เนี่ยมันอยู่บนหัวแล้วนะพี่
ใครใส่หมวกไอ้นี่
กูจะยิงแคป ใครวิ่งเนี่ย
แจ็คออก
แจ็คไม่วิ่ง ตอนนี้ใครวิ่งอยู่ปะ
กูอยู่สนามเด็กเล่นอ่ะ
กูอยู่ข้างในนะกูอยู่ในตึกก่อสร้าง
เออพวกกูเนี่ยวิ่งอยู่
สองคนตรงนั้นอ่ะ
เสียงอยู่ขวานี่
โอ้เมื่อกี้พวกกู
จุดแรกอ่ะ
ก็เมื่อกี้
พวกกูวิ่งมา
กูวิ่งมาวิ่งวน
นี่ไอ้ที่ไม่ใช่ว่าแล้ว
ตายเหรอ
ไม่ อยู่ข้างนอก
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยทำไมพวกกูไม่โดนยิงวะ
เนี่ยกูโดนกูโดนยิงทะลุมันยิงทะลุ
อ้าว ไอ้วอยอ่ะโทษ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 
นี่มันอยู่หน้าห้างมันอยู่ห้างเขียวเนี่ย กูน่าจะได้ซ้อนว่ะ เกาะกูอ่อนแอเหลือเกิน
มาได้เดี๋ยวกูนำให้
ซ้อนเอา
ไป
ระวังเพื่อนมันตรงข้ามนะ
แม่งวิ่งเบียดแต่เพชรเลยไอ้สัตว์ กูเกือบยิงแล้วเมื่อกี้
มันมีคนคนเดียวไม่ใช่เหรอ
ไม่แน่ใจอะถ้ามึงบอกว่าโดนยิงอย่างนี้
กูแม่งวิ่งแซงหน้าแต่เพชรไปเลยไอ้สัตว์เมื่อกี้ เฮ้ยมีคนมาไอ้เหี้ย
ฮะตายเหรอ
ข้างหลังเรา
ตายไหม
ไม่ตายไม่ตาย ขึ้นมาแล้ว มันปาระเบิดปาระเบิด ทางเดิมอะที่เรามาเพชรตรงสนามเด็กเล่น
ไป
มาละ
ปืนบอสปืนบอสก็
แจ็คสนามเด็กเล่น
สนามเด็กเล่น
เฮ้ยเดี๋ยวเนี่ย ตายหมดแล้วเหรอ
ยังยังยังกูอยู่ข้างในกูอยู่ในห้อง
เพื่อนมันมั้งเนี่ย
ปลาไม่ยั้งเลย
กูกู
กูอยู่ในห้องนะ
แล้วใครอยู่ข้างนอกกูเนี่ย วิ่งมาแล้วเนี่ย
ไป
พวกมัน
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาข้าง
ตายตายตาย
ออฟฟิศ
เด็กเล่นตายยัง
ตายแล้วตายแล้ว
มีวิ่งมาอีกมีวิ่งมาอีก
ใคร
เจ็บ
แถวไอ้เนี้ยหน้าหน้าทางเข้าตรงสนามเด็กเล่นเข้ามาแล้วกระโดด
ใครอยู่ซ้ายกูว่าใครอยู่ท้ายรถไอคิว
กูกูกู
คิวระวังคิว กูเปลี่ยนหมวกเลย
ใครบังเลย
สัตว์ไม่ได้ยินที่อะไร มีเสียงลมเลย เปลี่ยนหมวกแล้วนะ ใส่หมวกมา อ๋อ scav scav
เดี๋ยวกูยิงเอง อยู่รถบรรทุกก่อน
เสร็จจาก quest ที่ street นะครับผมก็มาลุย quest กันต่อที่ Lighthouse ครับ
มันชอบพามันชอบพาไปคาคาใจดีเลย
หมดแล้ว ตัว
เออ
ไปอยู่ข้างถนน แสดงว่าไป มันลมมา ปิดประตู เดี๋ยวปิดประตูก่อน
ดูตรงท่อเลย
มาละมาละ มันไปโลมมาเฮีย ดีนะรถ
ลอยลงมาจากเขาอ่ะ
นะครับ เฮียแล้วผมนี่แหละ
ปิดปิด scav ไอสัตว์
เออ ว้าว ไหนวะ
scav ทั้งนั้นเลยเนี่ย
Ёбнули нашего!
โอ้ยปืนพับไอ้เอ้าทำไมเดินไม่ได้
ทำไมไหนวะข้างล่างเหรอ
ทำไม scav วะ ว่าแม่งปรับใหม่แน่
ไม่เอาสแคปมาเป็นลูกน้องเหรอ
ไม่ ว่ามันปรับโลกใหม่ มีคนนะครับลากลกไปยิงที่ตึกหนึ่งนะครับซึ่งตอนแรกพวกผมก็คิดว่าพวกผมมาไวแล้วนะครับมีคนมาแย่งฟาร์มนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องไปจัดการครับ
ใครวิ่งไปที่รถพี่ใช่ไหม
โอ้กูก่อนมาเฟีย
เฮ้ย ผมดูหน้าตึกนั้นแล้วผมไม่เห็นนะ
มันยิงอยู่ในตึก กูได้ยินอยู่
อาจจะอยู่ในห้องระวัง
ปาเบิด
ตัวดาดฟ้า
เฮ้ยมีคนเดินขึ้น ลวดลวด
อ๋อ เออขึ้นมาแล้วสองคนพี่พี่ไอ้อันนี้คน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 
ขึ้นตรงไหน
อ่าขึ้นดาดฟ้าไปแล้วขึ้นดาดฟ้ามาแล้ว อยู่ตรงเต็นท์เลย ออกซ้าย ไปหน้าป้อมฝั่งซ้ายอ่ะ ป้อมที่พังไปหน้าด้านอ่ะ
อยู่บนหัวกู
ต่อมันเลย
มาเฟียเล่นหลังหลังกูมาเฟียเล่นหลังไว้ ไม่ต้องมามาเฟียไม่ต้องมาไม่ต้องมาเล่นหลังรถไป ไปเล่นหลังรถจะยิงกูไหมเนี่ย ไม่ต้องมาไม่ต้องมาฮัลโหล
ไปข้างในข้างใน
มันได้ยิงกูเปล่าวะ มันอยู่ข้างบนมันอยู่บนหัว
ใครยิงไงจะ
มันยิงผม
ไป
มีอีกนะมีอีกแล้วพี่มีสองตัวนะ
อ๋อ
โลกไอ้เหี้ยข้างล่างอ่ะ
เอาตรง
ไอ้ควายกระโดดลงมาตายอย่างบนดาดฟ้า ไอ้มาเฟีย
พ่อมึงกูเห็นมันกระโดดลงไปต่อหน้าต่อตาเลยค่ะ
เห็นเหมือนกูไหม
ใช่เหรอ
เห็นเออมันกระโดดจาก ตรงตรงโลกป้อมโลกเลยเฮียโดดลงไปหน้าประตู
ใช่ <laughs> เมื่อกี้เลยกับวันดูวะ
ฝาไป นี่นี่นี่ตามมา
ไปข้างนอก
เจอแบบ
ก็ยิงกูจากไหนวะแขนดำเลย
โอ้ยโดนโดน ซ้ายซ้าย
ไปป่ะพี่
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยตรงผ้าใบสีสีเขียวเนี่ย เจ๋ สวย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  ตายแล้วตายแล้วตายแล้วขอยิงก่อนนะ อย่ายิงกูแขนหักเลย
ให้อยู่ตรงบันไดอ่ะ
มาเฟีย เหี้ยมาเฟีย
ขึ้นไปขึ้นไปอย่าอยู่ตรงนั้นไม่ก็ลงไปข้างล่างนะ
top form ว่ะ
ขึ้นไป
เฮ้ยใครอยู่ตึกสอง
ไม่มีไม่มีไม่มีผมมาตึกนี้หมดแล้ว
ตรงไหนตึกสอง
บัดหลังคา มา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 อยู่ฝั่งกู
มีตัวมีตัวขึ้นมาตึกกูใครวิ่งอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
ผมไม่อยู่นะผมไม่ได้อยู่แล้วนะพี่
ขึ้นไปอยู่ซ้าย กูล็อกบันไดให้คิวดีกว่า
ได้ได้ ไปเลยไปเลยใครจะขึ้นอ่ะ
บันไดมึงเคลียร์นะ
ซ้ายมือ ซ้ายมือ
มันวิ่งเข้าตึก
มันไม่เข้าตึกเลยมันแพ้ต่ำ
ตายไหม
พี่ช่วยหน่อยช่วยหน่อยพี่ไปแล้ว
ตาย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 อุ้ยเหี้ยมีตัว
เอ้ากูยิงไอ้แจ็คโทษ
เอ้า
เฉ
ยิง
ย
ยิงผมทำไม เศร้าเลย
กูคิดว่ามึงกูคิดว่ามันยิงไอ้มาเฟีย
จังหวะนี้นะครับผิดพลาดทางเทคนิคนะครับตอนแรกนะครับไอ้แจ็คกี้เรานะครับสะพายกระเป๋ามานะครับแล้วผมไม่เห็นว่ามันวางกระเป๋าไปตอนไหนนะขึ้นมาไม่เห็นกระเป๋าอยู่ข้างหลังแล้วบวกกับไอ้มาเฟียมันร้องว่าช่วยด้วยช่วยด้วยผมก็เลยยิง
โทษแจ็คโทษ
ขึ้นมากู
ตึกมึงเหรอ บันไดเหรอ
เออ
ขึ้นไปแล้ว เจ็บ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 ปะแคปปะแคปคิว ตาย หัวทิ่ม
ใครวิ่งขึ้นมา
ไม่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 กูไม่ได้วิ่งขึ้นไป ตายปะ
ซ้ายมี
กูอยู่ข้างล่างนะ ไม่มีแล้วหัวบันไดไม่มีแล้วพวกกูพวกกู
มาแล้วใช่ไหม ฝั่งนู้นฝั่งนู้นมันอยู่อาคารฝั่งนู้น
หัวบันได
ซ้ายตึก ซ้ายตึกเราอะ
มีมีหัวบันไดคิว นะครับ มันมุดมันมุด ไป ไอ้เหี้ยนี่ที่กูวิ่งหา
ยา
แม่ ไปเลยไปรีบรีบรีบไปลุกไปดำจะหมดเวลาแล้ว
ดำให้แจ็คก่อน โอเค
อืม มีรถมีรถคิว
กูเดินไปทางรถนะ แต่ทางไม่ให้ แขนดำ ไม่ผ่าละรอทีเดียว
ส่วนใหญ่มันต้องเป็นข้างหน้าพันข้างหลังเป็นสักห้าร้อยเจ็ดร้อยอ่ะ ว่าขนาดกูมันพันห้าร้อย
แหม
มันยังแค่ห้าร้อยกว่าบาทอีก
กูเน็ตร้อยทับสิบไอ้สัส เจ็ดร้อยกว่าบาท
เอ้านี่โทรศัพท์ไม่ใช่เหรอนั้น
เอออุ้ยยิงสไนด์
โอ๊ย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 กูโดน โอ้
อยู่นู่น
เฮีย
ตายเหรอ
หลังหลังตึกเอนู่นอ่ะตึกซ้ายอ่ะ
ตาย นัดแรกแค่ส้มนัดสองสลบเลย
อยู่ ว่าไง
เดี๋ยวดักเดี๋ยวดักเดี๋ยวดักมันจะวิ่งมาทางเรานี่
ฝั่งที่เราเกิด
บังเกอร์หน้าเราใช่ปะที่อยู่ตรงข้ามที่เราเกิดอ่ะ
ฝั่งเราดิ ไอ้ฝั่งตึกตึกข้างฮออะคิวตึกข้างฮออะ
ข้างๆเราอะ
มันอยู่ข้างๆมันอยู่ข้างๆกูอยู่ข้างล่างนะ
กูอยู่ชั้นสาม ห้องครอบปืน
เป็นสองแม่งอีกเข้าหัว
ใครอยู่ข้างนอกอ่ะวิ่งเข้ามา
มัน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 
กูกูกูเดินเข้ามา กูเดินขึ้นชั้นสองนะกูขึ้นชั้นสอง หน้าหอ
ใครแล้ววิ่งข้างล่างอ่ะ โอ้โหไอ้เหี้ย
มัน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 พี่ซัดเลย
สายสอง วิ่งมาหากู
โอเคโอเค
กูช่วย
มีอีกไหม
กูมา
ผมยิงแล้วมันวิ่งลงข้างล่างเลย
วิ่งสามร้อย
มีอีกมีอีก
อุ้ย
ไอ้สัส
มีอีกนั่นน่ะนั่นน่ะ
เหี้ย หน้าตึกไอ้สัตว์ ลูกเพื่อนไอ้เหี้ย
กูลืมเอายามาเนี่ย
มันวิ่งวิ่งไปหลังตึกพี่พี่เพชร
หลังตึกหรือเท่าไหร่กูอยู่หน้าตึก
อ่ะ อุ้ยตายเลยเฮีย มันอยู่ข้างตึกเลยอะพี่
โอ้ย โอ้ ไอ้เหี้ย
รอโอคุซ่า
ปืน ยิงไม่โดนไอ้สัตว์
อยู่ตรงไหนวะนะ
อยู่ในบ้านอะ อยู่ในบ้านที่ใครมาพ่นเมื่อกี้ อืมอยู่ข้างเตา ไม่ใช่
มีผู้เล่นเดี่ยวอยู่แถว
เฮ้ยข้างในข้างใน สวนสวนสวนใครอยู่สวน
ไม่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 พวกเรา
ตาย ตายแล้วตายแล้ว ใครยิงกูไอ้สัตว์
ในบ้านอะ
อุ้ยกระสุนกระสุนเฉียวกระสุนเฉียว
เป็น
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านกระสุนเฉียว
บอสเปล่า
ไม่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 ยิงมาจากไม้ป่าเฉียวหัวกูเลยสัตว์ มึงอยู่ไหน
อยู่บ้านแตกอะบ้านไอ้ที่เราไปถามว่าใครอยู่ข้างในอะผมเข้ามาเช็คไง กำลังเข้าตัวไอ้นี่
ไม่รู้ กูอยู่บ้านกูอยู่บ้านคนรวยกับไอ้มาเฟีย
กำลังเข้าไป
รอไปพร้อมกันไม่
มึง มึงใครยิงมาเฮียเฉียวหัว กระสุนเฉียวหัวเลยฟิวฟิวฟิวเลย
พี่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  วิ่งมา
คำมันละ ไปไป
ลูกยากันข้างนอกเลยมาเฟีย
ถ้าผมไปบ้านแตกอยู่นู้นแล้วนะพี่ข้างเสาไฟฟ้า
ตอบ
ฮะ
ตรงไหน
เขายิงกันตรงนั้นไม่ใช่เหรอ
อ่ะไม่ใช่
ระวังด้วยแจ็ค
เออมีคนเช็คมีคน
โอเคโอเค
เราดูก่อน มาดูแถวนี้ก่อน
มันรูดหญ้าพวกกูอยู่ในบ้านคนรวยกันสามคนกูมาไป ตีฮิวกินเลย
ไม่เอาพี่
เหี้ย
อยู่ไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ข้างในข้างใน เหี้ย
โอ
ไปไง้ ตรงไหน
อ้อมขวาอ้อมขวาซ้ายขวาอ้อมขวาไป
ผมขาหักพี่
รอรอโอไปแจ็ค
อยู่ข้างบนข้างบนข้างบนหน้าต่างหน้าต่างระวัง ใช่ป่าวะ
เฮ้ยเหี้ยระเบิด
อุ้ยระเบิดมาตรงกู
ระวังอยู่ลบระวังชั้นสอง อ้อมไปเลยอ้อมไปเลยอ้อมไปเลย อ้อมไปเลยอ้อมไปเลยอ้อมไปเลย
แจ็คอยู่ไหนยังอยู่ใช่ไหม
มีตัวอยู่นั้นหนึ่งพี่มีตัวอยู่นั้นหนึ่ง
ใช่
อ้อมไปอ้อมไปดันไปอ้อมไปอ้อมไป
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เดี๋ยวกูช่วยไอ้สองคนนั้นอ้อมไปเข้าฝั่งขวา
เราไปกำลังไป
ไปออกไปอ่ะ
โอ้กูล้มเลยพี่
ตายตายตายเจ็บเจ็บไม่ตายเฮ้ยกูอยู่ข้างนอกแจ็ค แจ็คยิงใคร
ยิงมันยิงมันยิงมัน
ดัดฟ้าแจ็คดัดฟ้า ดัดฟ้าเจ็บ ไม่ตายอ่ะ
เฮ้ย
ผมอยู่หน้าทางไอ้ทาง
นั่งไฟไม่อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เข้ารูแตกนะ
มันอยู่บนหัว
วิ่งข้างกู ในตึก อุ้ย เฮียยิงตรงไหนวะ ไอ้
เฮ้ยมันยิงข้างนอกเหรอ
ในตึก
เอ้า
เสียงอยู่ข้างนอกนี่
กูยิงจากในตึก
อันนั้นพี่เหรอ
เออ
กูโทษไอ้เหี้ยกูยิงเองพี่พี่
โอ้ยแจ็คไอ้ซ่า
รับของได้
ผมนึกว่าพี่จะไปอ้อมนู้นไอ้เหี้ย
ว้าวมาถึงตรงนี้แล้ว
แจ็คดัดฟ้าแจ็คแจ็คมันอยู่ไหนเนี่ย
ผมอยู่หน้าข้างหน้าเลย
อยู่ในรูแตกยัง
ยังยังไม่ได้เข้าไป
แจ็คมันเดินอยู่ข้างบนแจ็คมันเดินอยู่ข้างบน ยินปะ
ชั้นไหน ผมได้ยินอะแต่ผมไม่แน่ใจ
กูกำลังย่องขึ้นไปเงียบ
ดัดฟ้าดัดฟ้าแจ็คดัดฟ้า
ดาดฟ้าใช่ปะ
ได้ยินปะเออ กูล็อกอยู่กูล็อกอยู่ระวัง แต่ลองแกล้งวิ่งเข้าไปดิ อยู่ข้างบนเลย
ไปปาระเบิดลงมา
แจ็ควิ่งเอ้ยมันโดนฟันในแคปยิง ไม่เจ็บไม่เจ็บ ไม่โดน
แป๊บนึงพี่ผมหาห่าน กินมอร์ฟีนแป๊บนึง เฮ้ยเหี้ย
แจ็คกูเข้าข้างในนะ
ไม่ได้กินมอร์ฟีน เออเออผมอยู่ข้างใน โอ้พี่บอลผมขอโทษเลยไปเงี้ย
ๆ
ว่าอะไรกูได้ยินเสียงแจ็คยิง
รับของแล้ว
ไปไหม
ตาย
คือพ่อมึงตาย เดี๋ยวดิ หมดแล้วมั้ง
เฮ้ยมีตัวตายข้างบนตัวหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวกูยิงมัน ใช่ อ๋อแสดงว่ามีสองคน เปลี่ยนก่อก่อนนะเฮีย มันใส่ทองแล้ว
ผมผ่านนะพี่ผมผ่านนะ
โอเคโอเคเอา
กลับมา
ขาผมหัก
มาเฟียอยู่ไหน
ผมวิ่งกลับเลยผมอยู่ตรงเครื่องบินอ่ะพี่
ไม่ใช่มาเฟียแล้ว
ฮะ ไม่ใช่ละไอ้เหี้ย
ตรงเครื่องบินวิ่งตามใครมาไม่รู้ชุดเหลืองอ่ะแล้วหายไปเลย
เป็นเหลืองสแครปไอ้ที่
เราตาม scav มา
ตามใครไปเนี่ย
เหี้ยตาม scav มาแบบ
วิ่งเข้าในก่อนนะ
อ่า
ไปไปคนยิง
ใครอะอยู่ตรงบันไดอ่ะพี่เหรอ
เฮ้ยใครรู้ยาก
ยิงอยู่ข้างนอก
เฮ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วพี่ ลูกกระสุนผมหมดลูกกระสุนหมดไม่ไม่ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ขึ้นดาดฟ้า อยู่ตรงศพไปคิวอยู่ตรงศพไปคิว
ใช่ ปาระเบิดไปนะ
โอ้สแคปไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
หน้าเอามาตู้เหี้ย ตายไป อะไรวะ เฮ้ยยิงกูเหรอ
อยู่ไหนอะพี่
ครับ
เฮ้ย อยู่ตรงหินตายแล้วตาย
ตัวหนึ่งของล่างใครอะ
เฮ้ยสแกนมันยิงแล้วพี่ ตรงสนามบาสสนามบินนี่แหละ ตายอ่ะ ไปไปเยอะ
เปลี่ยนแม็กไอ้หำ โอ้โห เหี้ย
อะไรอะ
เปลี่ยนแม็กแล้วกูแบบของสล็อตหนึ่งร้อยรอบ
รวดเร็วได้เลย
ของจับ